มาแล้วครับผม มืดตึ๊บเลยครับ โอ้ อีกไม่กี่อึดใจมาถึงแน่นอนครับผม กับหน้างานของเราวันนี้ครับผม ครับพิกัดที่บ้านติมครับ เทศบาลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้ กับทีมงานของพวกเรา เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับงานของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับแปลงของพี่นิติศักดิ์ครับ โคกหนองนาโมเดลครับผม โมเดล 3 ไร่ครับ มาอัปเดตหน้างานกันนะครับ ผลงานของพวกเราวันนี้ครับ ช่วงเย็นครับ ก่อนเลิกงานครับผมเนาะ วันนี้พวกเราได้งานก็คือฝั่งบ่อที่ 1 ครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ การขุดบ่อที่ 1 ก็คือจบ ชั้นที่ 2 ครับเรียบร้อย ชั้นที่ 3 เรียบร้อย แล้วก็เคลียริ่งพื้นที่ฮะ ได้ นี่ฮะ เคลียริ่งพื้นที่ได้ครึ่งหนึ่งครับผมของบ่อ แต่ก็มาขุดบ่อที่ 2 ก่อนครับผม แล้วก็ทำการขุดบ่อที่ 2 เนี่ยฮะ ช่วงเที่ยงแล้วครับผม ใกล้จะจบแล้วครับผมกับชั้นแรกบ่อที่ 2 ของพวกเรา กับทีมงานของพวกเราครับเนาะ รวดเร็วทันใจเหลือๆ ฮะ ต้องให้เครดิตคนขับครับ โอ้ เนี่ยขุดสบาย ขุดนุ่ม ขุดง่ายฮะ จวกเอา จวกเอาครับ ฝีมือเหลือเกินเจ้าเจดของเราครับ จานเจดเรซซิ่งฮะ ฉายาเขา ต้องเจดเรซซิ่งครับผมเนาะ ต้องสู้อดทนครับ ขายแรงแต่งงานครับผมเนาะ นี่ฮะ คนมีฝีมือ โอ้ครับ นี่ครับ เลยก็มาอัปเดตหน้างานช่วงเย็นก่อนครับ กลัวฝนจะมาครับเนี่ย มืดตึ๊บมาเลยครับผม นี่ฮะ ไม่รอดครับวันนี้ เจ้าเจดก็พยายามจ้วงให้เร็วที่สุดครับ เท่าที่ทำได้ครับ เอาก่อนฝนครับผม ได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าน้ำเต็มนี้มันก็ยืนยากครับ ไม่รู้ว่าถ้าตกมาหนักพรุ่งนี้ก็จะไม่แน่ครับ อาจต้องสูบหรือว่าตักน้ำทิ้งฮะพรุ่งนี้ ตั้งแต่ขึ้นรถช่วงเที่ยงมาอยู่ด้วยกันไม่ยอมลงจากรถเลยครับเนาะ ยืนอยู่นั่นแหละฮะ นั่งอยู่ในรถทั้งวันนะ กับเจ้าเจเรซซิ่งครับ บางวันนี้ไม่ลงเลยครับ ผมกินข้าวในรถไปเลย กินข้าวสูบบุหรี่ในรถเลยครับ แล้วก็จัดต่อฮะ ถือว่ายังเป็นคนหนุ่มไฟแรงครับ พลังหนุ่มเนาะ ทำงานไม่มีเมื่อยฮะเนาะ อย่างว่าแหละ อย่างพวกผมอายุขนาด 40 กว่าๆ เนี่ย ขึ้นไปขับมันก็ต้องมีเมื่อย ลงมาบิดเอวบิดเอวฮะ นี่คนหนุ่มไฟแรงครับ ขึ้นไปอัดเต็มที่ครับ อัดแต่เช้าถึงเย็นเลยฮะ แล้วก็ได้เนื้องานมากมายครับเนาะ ได้เนื้องานครับผมเนาะ เพราะว่าพวกนี้เราต้องทำแข่งกับเวลาช่วงพายุฝนเข้าครับ ช่วงที่ไม่ตกก็อัดให้เต็มที่ครับ ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกหนักเราก็ไม่ได้ขุดครับ มันเป็นเรื่องปกติเนาะ เราก็ต้องหยุด เราทำงานหน้าฝนครับ น้องๆ เข้าใจงานครับ เกือบจบครับ กับชั้นแรกครับ เนี่ย บ่อนี้ความมวลดินทั้งหมดอยู่ประมาณ 3,800 เอ้ย มวลดินอยู่ที่ 1,300 กว่าคิวครับ เล็กกว่าบ่อที่ผ่านมานิดนึงฮะ เนี่ย มวลดินชั้นแรกนะครับจะเยอะที่สุดครับ เพราะว่าจะเปิดออกใหญ่สุดแล้วก็ชั้นที่ 2 ก็คือทิ้งเบิร์มมาที่ 2 เมตรแล้วค่อยเจาะลงไป มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเนาะ แต่ข้างบนคือดินเยอะที่สุดครับ แต่ก็คือขุดง่ายฮะ เพราะว่ามันเป็นดินอมน้ำครับ ดินชุ่มน้ำเนาะ มันจะขุดง่ายหน่อย ขุดง่ายกว่าชั้นล่างครับ โอ้ ลมเย็นๆ มาแล้วฮะ ลมฝนมาแล้ว ลมพายุฝนครับ ไม่รอดครับ มาแน่นอนครับ โอ้ ดูฮะ ดูครับ มาดูฝีมือคนขับจะหาวิธีแก้ไขยังไงครับผม ถึงจะขุดได้ฮะ นี่ฮะ ถ้าเทียบฝีมือแล้วเจ้าเจดก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ อายุยังน้อยครับ เทียบปอนด์ต่อปอนด์นี่คือประสบการณ์ยังไม่เยอะมากครับ แต่ว่าเรื่องของฝีมือ เรื่องของ หมายถึงอายุครับ แต่ว่าเรื่องของการประสบการณ์การขุดโคกหนองนาเนี่ย ผมว่าถือว่าเจดไม่ธรรมดา เพราะว่าอยู่กับเรานี่เป็นร้อยบ่อฮะ ก็ถือว่าโอเคมากๆ ครับ นี่ฮะ โอ้ ฝนจะมาแล้วครับเนาะ ใช้ดินเหนียวปูครับ แล้วก็เดินมาครับตรงนี้ฮะ เพื่อที่จะตักตรงนี้ออกไปครับผมเนาะ ก็เหลือนิดเดียวครับ เหลือแบ่งนิดเดียวครับผม ตรงนี้ก็จบแล้วครับ บ่อชั้นแรกครับ ชั้นแรกของบ่อที่ 2 ครับ กับการทำงานครึ่งวันครับ โอ้โห นี่ฮะ ของแท้ครับ ของจริงครับผม เขาเรียกว่าฝีมือของจริง นี่ฮะ ใช้ดินปูครับ ฝั่งโน้นครับ ใช้ดินเหนียวปูครับผม มาแน่นอนครับผม วันนี้ก็ได้อยู่กับทีมงานทั้งวันครับ อ๋อ เนี่ย ถ้าไม่มีอุปสรรคเรื่องฝนฟ้าอากาศครับ ของเราก็วันนี้ขุดเสร็จชั้น พรุ่งนี้ก็จบ น่าจะจบครับบ่อนี้ฮะ น่าจะจบเรียบร้อยครับบ่อนี้ ถ้าไม่มีปัญหาครับเนาะ แล้วก็ทำการเคลียร์ริ่งพื้นที่ แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ครับ ก็ถือว่าเป็นว่าจบสิ้นครับ โคกหนองนาโมเดล แปลงของพี่นิติศักดิ์ครับ คือต้องเข้าใจน้องๆครับ พอดีผมอยากให้ได้น้องๆได้ทำงานทุกวัน เพราะว่ายังไงเขาต้องหาเงินเนาะ พูดว่าเขาต้องใช้จ่าย เราก็ได้งาน ถ้าได้ทำงานเราทุกคนต่างคนต่างได้ฮะ ทั้งทีมงานแล้วก็รถนะครับ ทาง หจก. ก็ได้เงินได้งานครับเนาะ งานก็จบครับ เพราะเราเหลือค้างไว้หลายแปลงเหลือเกิน แปลงนี้จบน่าจะใกล้กับเทศกาลโดนตาครับ เบญทมนะ เป็นเทศกาลของพี่น้องเราชาวชุมชนฝั่งนี้ฮะเนาะ ฝั่งเขมรครับเนาะ เชื้อสายเขมรครับ คนไทยเชื้อสายเขมรก็ว่างั้น ก็จะเป็นเทศกาลที่บูชาบรรพบุรุษครับเนาะ พอดีจะให้น้องได้พักพอดีเลยฮะ สัก 2-3 วัน เอาให้จบแปลงนี้ก่อนครับ พอดีเลยครับผมเนาะ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับ โอ้โหน่ากลัวไหมครับผมเนาะ อันนี้เวลาเพิ่ง4 โมงเย็นครับ4 โมงกว่าๆครับแต่ว่าบรรยากาศ มันอึมครึมไปหมดแล้วครับเพราะว่าพายุฝน ลอยมาฝั่งบ้านเราครับฝั่งเราแล้วเนี่ย ใกล้เข้ามาแล้วเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วครับ ก็เจ้าเจก็เร่งเต็มที่กันเนี่ย น่ากลัวเหลือเกินครับทะมึนมาเลยครับผมเนาะ นี่ฮะ โอ้ ลงเม็ดแล้วครับ นี่ฮะลงเม็ดแล้วครับผม จริงๆถ้าไม่ตกวันนี้พวกนี้ดินแห้งเลยครับผมเนาะเคริ่งได้สบายๆเลยครับเคริ่งได้ง่ายมากครับถ้าดินมันเปียกมันจะเดินเคริ่งลำบากครับถ้าดินมันแห้งเดินเคริ่งง่ายมากครับ กับงานโคกร่องนาครับเนาะแต่ว่า มันเป็นธรรมชาติครับผมแล้วก็ช่วงนี้ ทั่วประเทศไทยก็ฝนน้ำตกน้ำท่วมกันครับแถวสุโขทัยครับเนาะแถวสุรินทร์ครับตกหนักมากๆแล้วก็น้ำท่วมหมดแล้ว พวกเราอยู่บุรีรัมย์ยังขุดได้เฉยเนาะบางพื้นที่ครับเนาะ บางพื้นที่ก็ขุดได้บางที่ก็น้ำท่วมเหมือนกันฮะ นี่เขาเรียกว่าขุดแข่งกับพายุเลยครับผมเนาะ นี่ฮะ อยากให้เห็นภาพการทำงานกันเต็มๆครับทั้งวันว่าพวกเราขยับไปตรงไหนตรงไหนบ้างครับระยะเวลาการทำงานต่อบ่อ ต่อชั้นแรกชั้นที่2ระยะเวลาการทำงานประมาณไหนครับเนาะอยากให้เห็นภาพชัดๆครับเนาะ ในห่วงของเวลาการทำงาน ฝนเริ่มลงเม็ดหนักขึ้นเรื่อยๆครับผม น่าจะได้วิ่งกันไปขึ้นรถแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวออกไม่ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ โอ้ นู่นฮะ ควายมีแต่ตัวอ้วนเลยครับผม <laughs> ฝนลงเม็ดแล้วครับผม ก็ต้องขออนุญาตแล้วครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ เราทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดเมืองบุรีรัมย์ครับ เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผมเนาะ เนี่ยชื่อใหม่ ชื่อช่อง YouTube ใหม่ของพวกเราครับเนาะ แต่ว่า YouTube ช่องเดิม แต่ว่าเปลี่ยนแต่ชื่อครับเนาะ ให้เข้าใจง่ายแล้วก็เข้าถึงง่ายครับ การเข้าถึงจะได้ง่ายขึ้นครับ กับการพิมพ์แค่เสี่ยสุรัตน์รถขุดก็เจอครับผมเนาะ ให้กำลังใจพวกเราครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ให้พวกเราได้มีกำลังใจทำ YouTube ต่อไปครับเนาะ กับช่องน้อยๆของเราเนาะ นำเสนอเรื่องของการรถขุด เรื่องรถขุดแล้วก็เรื่องของการทำโคกหนองนานะ หน้างานใหม่ๆของเราเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไม่ไหวแล้วครับ